พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฉบับที่สี่ พรบการศึกษา มีเจตนารมณ์ที่ต้องการเน้นย้ำว่าการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ พรบการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศในประเด็นต่างๆ ดังนี้ สร้างแรงงานที่มีคุณภาพ จากพรบการศึกษาหมวดที่สี่ มาตราที่ ยี่สิบสาม พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมีการส่งเสริมการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อให้แรงงานมีความรู้และทักษะที่ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน จากพรบการศึกษาแห่งชาติหมวดสี่ แนวทางการจัดการศึกษามาตรา ยี่สิบสี่ สนับสนุนเกี่ยวกับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนที่จะเป็นแรงงานของประเทศ มีทักษะ มีความพร้อมในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง พรบการศึกษาแห่งชาติหมวดสี่ มาตรา ยี่สิบห้า พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมีการสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้แรงงานมีความพร้อมที่จะปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์การทำงาน พรบการศึกษาแห่งชาติหมวด เก้า มาตรา หกสิบหก สนับสนุนและเสริมสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อให้แรงงานมีความสามารถปรับตัวได้ในการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี
สนับสนุนสิทธิการศึกษาให้เท่าเทียม จาก พรบการศึกษาแห่งชาติ หมวด สอง สิทธิทางการศึกษา หน้าที่ทางการศึกษา มาตรา สิบ สนับสนุนให้บุคคลทุกคนได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่มีความผิดปกติทางด้านต่าง ๆ หรือไม่มีความผิดปกติ จาก พรบการศึกษาแห่งชาติ หมวดที่ สอง มาตรา สิบเอ็ด บิดามารดาผู้ปกครองมีหน้าที่จัดให้เด็ก ดูแลและการศึกษาภาคบังคับ มาตรา สิบเจ็ด จาก พรบการศึกษา หมวด สอง มาตรา สิบสอง นอกเหนือจากรัฐ เอกชน องค์กรปกครองท้องถิ่นแล้ว อนุญาตให้บุคคลมีสิทธิในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จาก พรบการศึกษาแห่งชาติ หมวด สาม มาตรา สิบห้า การจัดการศึกษาให้มี สาม รูปแบบ หนึ่ง การศึกษาในระบบ สอง การศึกษานอกระบบ สาม การศึกษาตามอัธยาศัย
การรับรองคุณภาพของการศึกษา หมวดคุณภาพและประกันคุณภาพการศึกษา มาตราที่ สี่สิบเจ็ด สิบเจ็ด มีระบบการประกันคุณภาพและการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับอุดมศึกษา มาตราที่ สี่สิบแปด จาก พรบการศึกษาแห่งชาติ หมวด หก คุณภาพและประกันคุณภาพการศึกษา มาตรา สี่สิบแปด ให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติมีการรับรองคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามแบบแผนและสม่ำเสมอ มาตราที่ ห้าสิบเอ็ด จาก พรบการศึกษาแห่งชาติหมวด หก คุณภาพและประกันคุณภาพการศึกษา มาตรา ห้าสิบเอ็ด ในกรณีที่ผลการประเมินภายนอกของสถานศึกษาใดไม่ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดให้สำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา ให้สถานศึกษาปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อดำเนินการให้มีการปรับปรุงแก้ไข หมวดเทคโนโลยีการศึกษา มาตราที่ หกสิบห้า จาก พรบการศึกษาแห่งชาติหมวด สาม ระบบการศึกษา มาตรา หกสิบห้า ให้มีการรับรองคุณภาพการศึกษา พัฒนาและรับรองคุณภาพในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน การใช้เทคโนโลยีต่างๆ